นี่
อืมเป็นอย่างนี้ ลูก
นี่ มานี่พอละ
อ๋อเป็นอย่างนี้ครับข้างในดู
อืมนี่ หอมๆก่อนนี่นี่นี่เหรอ
อืมดูสีดิ
นี่เอาเลย เฮ้ย โอ้ย
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันบ้านชมทุ่งอีกแล้วนะครับผมวันนี้ได้ของเด็ดมาครับเฮ้ยอะไรกลมๆอันนี้คือของแปลกนะครับไม่เคยทำเลยนะไปไปลองไปหาพ่อดูพ่อจะทำอะไรกินนะครับ ดูดูนี่ก่อนครับฝุ่น มองไม่เห็นเขาเลยเห็นไหมครับเลยกล้วยไปนี่โหฝุ่นทั้งนั้นเลยครับช่วงนี้ ฝุ่น พี เอ็ม ครับเยอะมาก ไป พ่อ เออต้องใส่แมสอย่างเงี้ยพ่อ ไม่ใส่แมสไม่ได้ฝุ่นเยอะ
แสบตาหมดอ่ะ
นี่
ยังนั่น
แกะดูก่อนไม่เคยไม่เคยเอามาเลยอันนี้
ฮะ บ้ายังอ่ะ
ของแปลกของแปลก
โอ้
ไข่
ไข่ยังนี่
นี่ไม่เคยเอามาอันนี้ดู
ไหน โอ้ขลาหมู
<laughs> ขลำ
อือ
หำครับไอเขาเรียกว่าอะไรลูกอัน้ทะลูกอันทะหมูเห็น
โอ อันนี้ชอบกินยากเลยนะ
ก็เห็นเขาขายแปลกๆดีก็เลยเอามา
<laughs> สามลูกเอง
เออสามสี่ลูกนั่นแหละ
โอ
ทำทำอะไรกินดีอะ
้ ขลาหมูเนี่ยนะมันมีกลิ่นแห้งหน่อยเนอะ
กลิ่นมันแรงเหรอ
เออกลิ่นแห้งนะขลาหมูนะเขาต้องหาเครื่องต้มก่อน
ต้ม
เออ ต้มแล้วก็ทำมันสุกก็บอกอะไรที่เขาก็ไม่ย่างกำอยู่
อ๋อจะต้มแล้วย่าง
เออต้มกับอันเนี้ย
กลิ่นมันแรงเหรอพ่อ
กินมันเลี้ยงนะขนมหมูเนี่ยนะ
ส่วนใหญ่เขาทำอะไรกินพ่อ
อันนี้มันมันถ้าเมนูหลายๆเมนูอยู่นะย่างก็ได้อุบก็ได้
ก็แล้วแต่เลยเนาะ
เรียกเรียกเรียกตีเขา
ก็เหมือนเนื้อเหมือนหมูอะไรแล้วแต่จะไปทำเลย
เออ มันเหมือนเนื้อเนี่ยที่ว่ากลิ่นมันเหมือนกัน
กลิ่นมันแรงเหรอ
เหมือนมันเป็นน้ำน้ำร้อนมัน
อันนี้คือจะต้มก่อน
อันนี้ต้มก่อน
ต้มดับกลิ่นก่อนแล้วค่อยนำมาย่าง
เออไม่ย่างอันนี้พอที่ย่างแล้วนะ
กินกับน้ำจิ้มไหม
เพียงน้ำจิ้มนะกะ
ทำจิ้มเนาะ
ทำน้ำจิ้มกะ
มาโอเคครับได้เมนูละ
เอา ไปไปไป
ต้มกับสมุนไพรซะหน่อย
อืม
ดับกลิ่น
ไปพอเครื่องนั่นก่อนเครื่องต้มก่อน
ไข่หมูครับ
ไข่หมู อะไรก่อน
นี่เป็นคลำงี้ครับ
โอ้โหนี่ขลำสองแก่นเพราะมอขนาดนี้
ลูกใหญ่มากเลย
เออลูกใหญ่นะเนี่ยนะมันเป็นสองตัวมันมีแก่นเดียวอะเอาตัวมีแก่นเดียวก็นะขลำนะ
เออ อันนี้ลูกเล็กด้วยผมแล้วแต่ตัวเหรอ
ลูกเรียกเลย ลูกตัว
อันนี้สองตัวเนาะ
สองตัว อืมสองแก่น ขลำขลำมันนี่นะ
ขลำหมู
ขลำหมูขลำหมู
โอ้แปลกดีครับอันนี้ตัวเดียวมีสองลูกเลย
เออในในใหญ่ดีเลย
ใหญ่ด้วย อันนี้ไม่ใช่มั้ย
อันนี้มันใช่ได้เป็นนักอ่ะ
เป็นเนื้อเป็นหนังมาแล้วนะ
เออเป็นอันนี้เป็นเนื้อเป็นหนังมันนะกะ
นี่ผ่าดู
นี่ผ่าผ่ากับผ่าหน่อยกะ นี่
อืมเป็นอย่างนี้ ลูก
นี่ มานี่พอละ
อ๋อเป็นอย่างนี้ครับข้างในดู
อืมนี่ โอ้โหนี่สุดยอดเลยนะ อันนี้มันผ่าละน้อยอยู่
ต้มด้วย โอ้ยังไม่ได้บอกเมื่อกี้มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด
เออแม่น แม่น
แล้วก็จะปรุงรสหน่อยเนาะ
ขาตะไคร้มะกรูดในในเกลือนะครับ
เกลือชูรสครับ
ชูรสนี่ ใส่น้ำลงไปนะครับ
โอ้โห ขึ้นเขียวเยอะมากเลยครับหน้าร้อน
เออเนาะ ช่วงนี้นะนักขนาดเลย ตั้งแล้วครับผมตั้งบนเกียงนะครับนี่ ปิดฝาไว้นะครับ
มาเดี๋ยวมาเจอกันครับผมระหว่าง ต้มอยู่เนาะเราก็เตรียมเครื่องเครื่องหมักนะครับหมักแล้วก็นำไปย่างอ่ะ
อืม อืมย่างกำ
เครื่องหมัก เอาเครื่องหมักพอใส่อะไรบ้าง
เครื่องหมักอ่ะนี่เกลือชูรสก็หอมขาวตะไคร้หมักแคน
อ่าง่ายๆเนาะ
อย่างนี้แหละนี่ ง่ายๆกันนี่
หมักให้มีกลิ่นหอมอีกหน่อยแล้วก็นำไปย่างนะครับ
เอ้นั่นแหละ
ตะไคร้ครับ
ไปเลยนี่หอมขาวเกลือ
ปรุงรสด้วยเกลือชูรสครับ
ชูรสนี่ครับโขลกเลยครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ
เครื่องหมักนะครับเป็นยังไงครับ
เอา
ปึ๊บโอ้ย
โอ้
โอ้ยน้ำแห้งแล้วแห้งแล้ว
เอาละเอาละจบละอืมได้ละ
ได้แล้วเนาะ อุ้ยกลิ่นหอมเลยพ่อไม่เหม็นนะ
นี่หอมเลยเนอะ
มีกลิ่นหอมเดี๋ยวหมักแล้วย่างอีกหน่อยนะครับ
เอออันค่ะ นี่ โอ้
อืม ปึ๊บโอ้โห
นี่ครับอ๋อโ
เดี๋ยวจะหมักด้วยเครื่องอีกนะครับ แล้วนำไปย่างหอมๆแต่ยังไม่ได้ชิมรสชาตินะกลิ่นนี้ไม่ไม่ได้เหม็นเลยนะครับไม่มีกลิ่นเหม็นเลย
นี่ครับ เอาละ โอ้โหเข้ากันนะ
คนให้เข้ากันร้อนครับ คลุกกันร้อนนี้เข้ากันครับ
นี่ครับคนเข้ากันนะครับผมไปย่างแล้วครับนี่
ไป
นี่ครับย่างลงไป
ต้มให้เปื่อยแล้วก็นำย่างอีกที ลองกลับด้านดูหน่อยสิ
โอ้นี่
โอ้ยมันยาบ
เออมันขนาดนี้ ขึ้นบ่
ๆอ่ะกลับเลย
เนาะ กำได้แล้วเนาะนี่
นี่กลับไปกลับมาย่างให้หอมๆครับ
กันนะ หอมๆก่อนนี่นี่นี่เหรอ
อืมดูสีดิ เนี่ย
นี่
หอมแน่นอนครับไม่มีกลิ่นเหม็นแน่นอน
หอมหอมหอม โอ้โหนี่
มีทั้งต้มทั้งหมักอีกโอ้โห ไปเดี๋ยวไปทำจิ้มครับระหว่างนี้ น้ำจิ้มมะนาว
เอาง่ายๆน้ำจิ้มนะ
ง่ายครับ โอ้พริกป่นมะนาวนี่ก็นึกถึงปลานะพ่อ
นี่หาเป็นวันเป็นวันจำนำเนาะ
ปิ้งปลา ครับไปหาปลาปิ้งปลาสดๆนะครับ
เออ โอ้โหสุดยอดเลย
ตามด้วยต้นหอมผักชีนิดหน่อย เพิ่มสีสันครับ
เกลือนะครับชูโร่
ป่น อืม มะนาวไร้เมล็ดครับ จัดจานโอ้โหพริกแดงแจ๋เลย
โอ้ท่อ โอ้ ท่อสุดยอดเลย
น้ำจิ้มแบบง่ายๆน้ำจิ้มมะนาวครับผม ไปเดี๋ยวไปดูหมูเราสิ
นี่ครับ กลิ่นหอมขนาดนี้พี่พี่นี่
เป็นยังไงเป็นยังไง ปึ๊บโอ้ยมันเงียบ
โอ้ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ๆอืมดูดิ
นี่
มันหอมนะเนี่ย
นี่โอ้ท่อ
อันนี้แหละทีเด็ด
นี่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 ไข่มันโปโท
ไข่มันไข่มัน มาอีกหน่อยครับเดี๋ยวเราไปชิมกันละ
ไว้เดี๋ยว
มา
เอาละครับที่ละ
วันนี้จะนั่งกินตรงนี้เลยครับนี่
เออนั่นแหละ
ทั้งหั่นทั้งกินพร้อมกันเลย
อากาศมาด้วยกันหมด
อ๋อมันร้อนอากาศร้อน
อืมร้อนเอาเนี่ยนี่ครับ
อากาศร้อนกินแต่ร้อนๆเอาเลยดิ
เอานี่ก่อน
อันนี้นะ
นี่นี่นี่พอ
นี่โอ้นี่ไข่มันเลยครับ
โอ้เท่านี่
อืมนี่
โอ้โหนี่เอาเลย
เฮ้ย โอ้ยโอ้น้องไงเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชม
โอ้นี่เริ่มออกสีชมพูนะ
เฮ้ย
นี่
มันเหมือนกลืนไก่อะไรพวกนี้นะ
<laughs> โอ้ทั่วหัวเนี่ย
อืมกลืนน้ำลายเลย
พอ เอาละครับเอากันเลย
ได้ครับ
นี่ครับเอาเลย
อืม
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าอี้ก่าเหมาะขนาดอ๋อหอมเนอะ
หอมเนาะ
มันเหมือนเล่นะกรุบกริบเนอะ
อืม
โอ้มีกลิ่นคำเดียวอ่ะว่าปรุงเครื่องตับมูลี
อันนี้อยู่ตรงนี้ก็ไม่มีกลิ่นเหม็นอุ้ยอันนี้อะไรมันอ่ะ
นี่นี่นี่ นี่หูมันหูมัน
หัวมันเนาะ
อืม นี่
โอ้ย
โธ่ นี่หอมขนาดละ อืม หอมเนอะเนี่ยนะ สุดยอดเลยละ
เป็นไงไม่เหม็นเนาะ นี่ขอขอชิมอย่างนี้เลยครับอ๋อวันนี้เอาแบบหั่นกินกันอย่างนี้เลย
ไม่เหม็น เอาไหม อืม เหมาะ
กินหน่อย อืม
อืมเปียกนะ
อืม เกือบเกือบ ไม่มีกลิ่นนะพ่อ
ไม่มีกลิ่น เครื่องเขาต้มมันอะ
อืม
แต่ถ้าผมต้มเขายัง เขายังไม่กลิ่นหน่อย
อ๋อมันกรึบกรึบครับคุณผู้ชมแต่ไม่ไม่มีกลิ่นเหม็นอะไรนะ
อืม
อันนี้ไข่มันเลยเนี่ยอันนี้
อืม ไข่ล้วน
อืมอันนี้เหมือนกลืนไก่
ๆอืมอืม
อืม
อืม
ไม่เหม็นไม่เหม็น
อืม
ไม่มีกลิ่นเหม็น โอ้อร่อยเนี่ยเอ้ยเหมือนลกวัวก็มีนะ
นี่นะนี่
เหมือนลกอ่ะเหมือนลกอ่ะเนาะ
อืมเนี่ย ปัดไว้กินด้วยเนี่ย อืมมันหวาน
อืม
หมดเลย
อืมนี่หอม
อืม
นี่หอมมัน
อืม
อืม ตัวนี้หอมกว่านี้อีก
อืมความไก่
ครับ
มันเป็น คล้ายๆโหมันอ่ะ
ครับมันจะมีมันหน่อย
ไก่มันนี่ติดๆนะ มันติดกันอีกแล้ว
หอมมัน นี่มันนะ
นี่นะ นี่เลย
โอ้โห ไข่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย มีน้ำมีน้ำ
อันนี้
เอาเลย
อันนี้เราไม่ได้ผ่านะ
อืม กูมีน้ำเลยระวังเลย
ครับ
อุ้ย
อุ้ย อ๋อไอ้ที่ไม่ผ่ามันจะเป็นอย่างนี้
นี่มีอย่างนี้ ชุกแล้วชุกแล้วนะ
สุกสุก โอ้ยทั้งต้มทั้งนี่
นี่ โถนี่ถ้าเดือดร้อนเท่านี้เนอะ โอ้เดี๋ยวว่า
ร้อนเลยมันเหมือนต้มนะ
โถ อ๋อโถนี่ครับเอาเลย อืม สุดยอดเลย
สุดยอดเลยอ่ะ
อืม
นี่ขอลองชิ้นเล็กหน่อยพ่อหั่นอันนี้ครึ่งหนึ่ง
อืม
ขอลองชิมหน่อยครับเป็นไง
อืม อืมกรึบกรึบดี
อืม
เหมาะ
กรึบกรึบ ก็ไม่มีกลิ่นนะ
ไม่มี
ไม่มีกลิ่น
อันนี้แห้งหน่อยอันนี้กรึบกรึบหน่อย
อืม อันนี้แห้งอันนี้กรึบกรึบ
อืม นี่
อันนี้มาเลยท้องหนังมัน
อืมหนัง
หนังกับมัน
เอา
ลองดิลองหนังกับมันนี่ดิ วันนี้แบบนั่งกินหั่นกินอย่างนี้เลยครับ
อันเนี้ยอันเนี้ยชั่วๆดี
อากาศอากาศมันร้อนครับ อืม อืม
ปวดท้อง
หอมมันนุ่ม
อืมอืม
อืมไม่แข็ง อืม หนังมันที่เราต้มอ่ะมันนุ่มเลย
อืมเอาตัวมาเนาะ
แล้วมันมีความกรอบนุ่มกรอบ อืม
เอา
<laughs> พอเน้นไข่พอเขาลองนี่หน่อยลองนี่หน่อย
เนี่ย
ไอ้เนี่ยสามชั้นมันเนี่ยอะไรเนี่ย
เนี่ย
ครับ
โอ้
ลองดูโอ้ย ร้อนร้อน
จุ๊บ เอา เอาอ่ะ
ครับ โอ้ยเศร้าๆเลย
โอ้
เฮ้ยร้อนร้อน
เจอกันหน่อย
อืมเนี่ย
เอา
ขอลองนี่หน่อย
สุดยอดละอืม
ทั้งมันทั้งเนื้อทั้งหนัง อืม
อืมโอ้หอมเลย
มาครับ อืม อืม
ต้องอีก ข้าวต้มนะข้าวต้ม ใส่เครื่องหน่อยทำไมย่างเนี่ยมันมีกลิ่นความขาวแล้ว
อืม ครับ
จริงๆถ้ามักเกิดชุรสมาย่างมันต้องนี่เนอะ
มันมันไม่ได้ดับกลิ่นนะเนาะ
อืมนั่นแหละ
แต่นี่คือไม่มีกลิ่นอะไรนะมันจะออกกรึบๆเหมือนพวกกึ๋นพวก
ไม่มีกลิ่น
ไอ้ไข่หลังอย่างนี้เนาะ
อืม
มันจะมีความกรึบกรึบกึ๋นไก่อย่างเงี้ยครับ ไม่มีกลิ่นเหม็นอะไรเลย น้ำจิ้มก็ เด็ดเลยครับ
เอาง่ายๆ
อืม เหมาะ
อืม ขึ้นหน่อย นี่ อืม อืม
มันตรงท้องอะไรก็ มันก็ หอมดีนะ
หอม นี่ โถ่
มันมันไม่เหนียวนะครับมันมันมีความกรึบๆแล้วเคี้ยวได้นะ มันไม่ได้เหนียว เหมาะ
เหมาะเหมาะ
ไข่มัน โอ้แปลกเลยครับวันนี้กินครั้งแรกเลยผมเนี่ย แต่ไม่มีกลิ่น
เช้าใครไม่กินทำตรงตรงถ้าชอบกินนะ
อ๋อ <laughs> มีด้วยเหรอคนชอบกินเหรอ
ผ่าย่างเลยมาเกิดช่วยพอแล้ว
กลิ่นเป็นไงพ่อ
ถ้าถ้ามันชอบก็เป็นมันเหม็นมันมันเหม็นกลิ่นละ
อืม
กลิ่นหมูน่ะ
ครับ
อืม
แต่นี่ไม่มีกลิ่นเลย
ไม่มี
ไข่เนาะจัดไข่ครับอืม
ไข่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  โอ้นี่
เน้นไข่ โอ้โหร้อนๆเลยครับ
โอ้
อืม
นี่
โอ้ย เออ
เอาเลยนี่คนอ่านเลยโทษนี่ จิ้มหน่อยโอ้โหถอ อืม
เหมาะ
กรึบกรึบเลย
มาครับนี่มันนานๆอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย
อืม
ที่แรกผมว่ากลิ่นมันจะแรงก็ไม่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 แรงครับ
อืมไม่มี
พอมาต้มมาเลยแล้วกลิ่นหาย อืม มีความกรุบกรึบ อืม
เครื่อง ที่เขามัก
ครับ
นี่มากินมาแค่นั้นแหละ อืมอืม อืม
ขอนะ
อืมเอาเลย
นี่แล้วกัน โอ้เริ่มอิ่มแล้วครับ กินไข่วันนี้
กินไข่ขลำหมู
อืม อืม อืมเนาะ กินไปกินไปไหวครับแน่นเหมือนกัน
พี่ไทยนะ
มันก็เยอะนะ
อืมอันนี้พี่ไทยนะ
มาปิดท้ายครับ
โอ้โห อ่ะ
อืมมา
อืม
ไข่หมดละ
ถ้ากินนะเขากินอ่ะถ้าอร่อยนะกินไปเรื่อยๆก็เนียนไปเรื่อยๆเต็มที่เลย
มาครับปิดท้ายครับ
นี่ อืม
อื ม อืม อืม จัดไปไข่หมดเลย เหลือนิดหน่อย ย่างไปร้อนๆกินไปสะใจมาก
อืม
ไม่มีกลิ่นแรงกลิ่นไม่เหม็นใครแบบหาหา ใครเห็นนะก็ลองมาทำดูสูตรเนี้ย
อืมนั่นแหละ
มาต้มเครื่องก่อนแล้วก็ค่อยมาย่าง
ยังไม่ย่าง
หอมกรึบๆครับ
ต้มเรียบร้อยหมักย่าง
ครับ
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะพ่อเนาะ
ครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับย่างขาหมูนะครับโอ้ท่อหม้อขนาดเลย
เหมาะ